บายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดส้มให้น้องมน
ให้น้าสาวมาเฮ็ดส้มซี้นให้กินพี่น้อง
อันนั้น
ซื้อซี้นมาสองโล
เอาอันนั้นให้อันนั้นได้ไหม
ซื้อซี้นงัวงามงาม
บ่แม่เอาโคกเอากระซ้ำกระซ้ำน้อย
ซื้อมาสองกิโลพี่น้องค่ะ เฮ็ดส้ม งัวไปกินเด้อพี่น้องเด้อ มันกำลังซอย อันนี้ มือโปเห็ดส้มแซ่บขนาดอยากได้ส้มหมูนะบ่มีหนังเราอะ อืม ก็เลยให้น้าสาวมาเฮ็ดให้พี่น้อง เพราะว่าข่อยน่ะมือ ติดสีผม เราเป็นคนเฮ็ดให้พี่น้องค่ะ เนื้อกระแดงแดงสดๆเด้อเนื้อ เนื้องัวสดๆเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
เลขสิออกเก้าบ่ เก้าบ่ เก้าบ่ เลขออกเก้าบ่ล่ะ เว้าเป็นนะเด้อพี่น้องหากะปีน้อยๆหนึ่งเว้าเลขเก้าเป็น เลขสิออกเก้าบ่ เก้า เก้าเก้าหยัง เก้าหยังเลขสิออกเก้าหยัง เลขเก้า บ่ออกตัวเดียวนะมันก็ซื้อมาได้แล้วเลขตัวเดียว ออกเลขเก้า เว้าเลขเก้าพี่น้องเว้าเก้าเป็นเก้าเว้ยเว้ย ฮะขี้มูกฮะประมวลเสร็จขี้มูกให้มาละมะ เลขเก้า เฮ้ย มึงนะพี่น้องจะสั่ง เอ้ยให้ประมวลดมแหน่เห็นว่าก็ได้เห็นว่ารอก็ได้เอ้ยให้ให้แล้ว ซุ่มนุ่มพากันเห็ดสมงัว อืมเออ เห็ดสมซีนเป็นงานเป็นการได้ พี่น้องเอ้ย นางลิลลี่นางคิง มื้ออื่นก็ส่งกลับไทยแล้วบ่ได้ให้อยู่พี่น้อง พรุ่งนี้ส่งกลับไทยแล้วนะลิลลี่น่ะ ให้มาหาแม่แค่วันสองวันพอ ไม่ได้ให้มาอยู่นะจ๊ะ บอกไว้ก่อน ส่วนคนไหนจะให้ลิลลี่อยู่ที่นี่นะฉันเสียใจด้วยนะจ๊ะ ที่ไม่ได้ ดั่งใจหวังของพวกคุณนะจ๊ะ บอกไว้ก่อน ฉันจะเอาหลานฉันไปเป็นทาสนะจ๊ะ <laughs> ลิลลี่หันหน้ามา เธอจะไปเป็นทาสรักฉันนะ อืม คักบ่คะนี่ เธอจะไปเป็นทาสได้พี่น้องเอ้ย บ่าวข้อสั่งความมาให้ลิลลี่กลับด่วนเด้อขึ้นฮอดลิลลี่เพิ่นว่า ใบตองด้วยพี่น้อง เสร็จใบตอง เสร็จใบตองพากันเฮ็ดส้ม
พอดีเลย เอามือเลยเนาะ
อืม ให้นางคิง เมื่อมื้ออื่นนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่ดอกอยู่ก็บ่ได้มีแนวเฮ็ดดอกอยู่น้ำสาวอ้นก็ได้ เดี๋ยวสิคิดว่ามีอยู่น้ำสาวอ้นนี่ ให้เอ็นอยู่นี่นะ ให้ลิลลี่อยู่นี่นะไม่ต้องกลับแล้วนะ อ่า รับรองชีวิตลิลลี่บ่คะ อย่าลืมนะว่าน้องอ้นเขาก็มีลูกเขาตั้งสองคนภาระเขานะคะ อืม จะรับรองไหมคะ จะส่งเงินให้ลิลลี่ไหมคะ ทุกเดือนช่วยนางอ้นนะคะ ไม่เยอะหรอกเดือนละห้าพันก็พอ อืม ไปอยู่กับสาวมนมันเป็นหยังถามนี่ อืม
ไอ้
เบิ่งในโตมันนะ
เหยียบพ่อ
บักใหญ่บักสูง ความมากินดีอยู่ดี อืม
นารินนารินมาสู่ วินดิน
ยุ
วิน
ถ้าลูกหลานมากก็ยุ
วินมอเตอร์ไซค์
คนบดีพี่น้องเอ้ย ถ้าคนดีนั้นบ่หาอยู่ไอ้คนมันแตกแยกกันแบบนี้ดอก เอ้ยน้องเขามาเล่นน้ำกันนะส่วนสิดีใจนำพี่น้องเขามาหากันนะ สิมาเว้าอยู่แย่อยู่ไซกับน้าสาวเบิดทั้งสอง แม่นคอยบ่เบิ่งกับนางอ้นเบิ่งนางอ้นบ่เบิ่งกับคอยเบิ่ง อืมมันดีพอตายหรือมีคนดูแลลูกหลานให้นะ เว้าให้ชัดเจนซะเด้อ เว้าแล้วยุ เวลาอยู่กับสาวเอิ้นยิ้มแย้มแจ่มใสกระทามมันแหละมันเป็นหยังจะยิ้มแย้มแจ่มใสมาอยู่น้ำข่อยมันเป็นหยังมันจังบ่ยิ้ม ไผไปบังคับมันบ่ให้มันยิ้มถามเนี่ย เออ อยู่น้ำข่อยเขาก็บอกแล้วเด้หลายเถื่อแล้วเด้ เออเขาสิมาหัวลาน้ำน้ำเด็กน้อยเขาก็บ่แม่นได้มันคนละรุ่นกัน นางอ้นเลี้ยงร้านมันเลี้ยงแบบเออแบบกันเองข่อยก็กันเองแต่มีเวียกเขาก็คุยบ่มีเขาก็บ่ได้คุยแม่นสิให้มันมาทะลึ่งเออ เพื่อนนางอ้นเออต้มน้ำท่อมก็กินน้ำน้าสาวเด้อมื้อนี้สาวกินเบียร์กินน้าสาวเด้อนี่แหละความลุ่งเคยมันก็บ่คือกัน ต้องเข้าใจเด้อจ้า แม่นบ่ล่ะสาวติ๋ม
แม่น
อืมกับข่อยข่อยพอคนบ่กินเหล้ากินเบียร์สิไปให้ข่อยหัวลาน้ำน้ำลูกน้ำหลานเป็นบ้าบ่ เออ รับรองชีวิตแหละรับรองให้แหละสิให้นางคิงอยู่เออเดี๋ยวพี่จะส่งเงินให้ลิลลี่นะเดือนละห้าพันบาท ลิลลี่อยู่กับสาวอ้นอยู่ไปเลยอืมเสี่ยวเลยพี่น้องเด้อ เสี่ยวแล้วนะคะมาเฮ็ดเล็บ
ก็ห้ามกันเลยเสี่ยว
เอามึงคือสิเมื่อเลยเฮ้ย มึงซื้อให้กูละบ่เลขหกโตนั่น เออเออส่งให้ทางอีแม่เด้อเฮ้ยเออ
เสี่ยว
เนื่องพี่น้องนี่หั่นแล้วเนี่ย
ก็แม่นเลย
เนื้องามแท้ๆนี่
แม่นแล้วเขาบอกคือเดียวละกันนั่นได้
จะเห็ดส้มพี่น้องเนื้อสองกิโลเลยนี่ เนื่องพี่น้องนี่หั่นแล้วเนี่ย
ก็แม่นเลย
เนื้องามแท้ๆนี่
แม่นแล้วเขาบอกคือเดียวละกันนั่นได้
จะเห็ดส้มพี่น้องเนื้อสองกิโลเลยนี่ เนาะเด้อพี่น้องเด้อเนื้อปั้น สูตรวิธีคนลาวทำ ดูสูตรวิธีคนลาวทำส้มเนื้อนะจ๊ะจะบอกให้ สูตรจะไม่เหมือนกันนะโอ้ปั้นน้ำมันละเอียดเนาะสาว
แม่น
แล้วบัดนี้เฮาไปเฮ็ดนั่นได้คั่นเอาบ่นะ ตำเอาเนาะ
ตำตำเฮาบ่คัดเฮาตำ
อืมอืม นี่ก็เสริมสวย ทำเล็บ
สบายดีพี่น้อง
ทั้งวันเลยเนาะ
เสริมสวยเด้อพี่น้องทาเล็บเด้อ
อืม
ย้อมสีผมใหม่ลูกสาวย้อมให้
สองสามมือพอมันต้องออกสีแม่
ฟังเบิ่งจักสองสามมื้อพุ่นแหละ
งามอยู่ได้สีงามอยู่ ซีนกะกำลังพากันเฮ็ดอยู่ค่ะเพิ่นสิแล้วพี่น้องคะ ก็สิได้เบิ่งส่ำนั่นแหละเด้อเฮ็ดส้มซีนนะตาเอ ตาเอลูกสีคำเดชเด้อนี่ อืม แล้วล่ะบ้าสร้างเฮ็ดเล็บนี่ซ่าแท้ๆ พอละลอกคิ้วอยู่
ยังมือบ่ทันเฮ็ดตีนยังบ่ทันได้แล้ว
สาเฮ็ดเล็บบ่ มือก็ยังบ่ได้แล้ว
อืม
โพดแล้วเนาะ
ทันได้ปัดมือ อ้าวเอาลูกแน่
เอาลูกเจ็บได้เมื่อกี้นี่กะ
เอาก็สิมานั่งเว้านั่งว่าก่อนที่จบคลิปจบคราว สิว่าเรื่องอัน
เฮ็ดเล็บยังบ่แล้ว
ว่าเรื่องอัน เอฟ ซี เพราะว่าให้อันนั่งคิงน่ะมาอยู่น้ำนั่งอ้น นี่ถามนี่เด้อจ้าถามนี่คอยนำแล้วแต่แม่หมอน
ข่อย ข่อยคิดฮอดลูกข่อยข่อยก็ให้ลูกข่อยมา
อืม
เออ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่แม่หมอนถ้าแม่หมอนว่าให้อยู่น้ำนางอ้นก็คืออยู่ข่อยก็บ่เอาเมื่อ
บ่บ่บ่ให้อยู่แล้วอยู่นำสาวมนต์นั่นแหละดีที่สุด
เนาะพี่น้อง อยู่น้ำสาวอ้นก็ดี
อืม อืม อยู่ไสก็ดีใช้ก็ดีเบิดก็อยู่พุ่นแน่อยู่พี่แน่
อยู่ อยู่น้ำสาวอ้นนี่ลิลลี่ก็ยิ้มแย้มแจ่มใส
อืม อืม
มีความสุข ไปอยู่นู่นนะไปเป็นทาสรับใช้เขา
อยู่นำมนต์ก็
ไม่ได้อะไร
ยิ้มแย้มแจ่มใสคือกันอยู่ในไผคือกันเวียกคันอยู่ในไสก็เฮ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยอยู่ไสก็เฮ็ดมาอยู่นำน้าสาวทางนี้ก็ตื่นมาก็นึ่งข้าวล้างถ้วยคือกันปัดเฮือนไปอยู่นำนางมนต์ก็นึ่งข้าวล้างถ้วยปัดเฮือนคือกัน
คนไม่รักทำไมไม่บอก โอ้ยคุณน่ะ
หลานบ่ใส่หลานสิใส่ไผ
อืม
อืม
ไปเป็นหลักเป็นทาส
หลานมาก็อยากใส่
น้องคิงไม่ต้องไปเป็นทาสสองผัวเมียนั่นแล้วนะเห็นอยู่คอมเมนต์เขามาเมนในช่องข่อยนี่แหละ
บ่ว่าไผดอก อืมเป็นทาสแนวใดแล้วจะว่าทาส
เป็นทาส ใช่คำว่าเป็นทาส
น้องย้ำออกลูกเลยเนาะ
อ่ะ
มันบ่ถูกแล้วเว้า
อย่าให้น้อง
สบายดีพี่น้องนี่ก็
แนวนั้น
เอานี่แม่เล่าให้แม่เล่าเว้าบัดนี้
สบายดีพี่น้อง
อืม
อันนี้ก็สิขอเว้าเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
อืม
อืมของน้องมนต์เนาะบ่ต้องเข้าใจยังผิด อยู่ทางใดก็เครือญาติคือเก่าพี่น้อง
อืม
อืมไปมาหาสู่คือเก่า
เขาว่าข่อยนะเอา
อืม
อืม
ร้านไปเป็นทาสรับใช้
ไปทางใดก็ต้องได้เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้อง ต้องต้องบอกลูกหลาน
อยู่ในไสก็เฮ็ด
ข่อยบอก
นะ
ในหั้นเรื่องเวียกหั้น
อันนี้ข่อยสิเบ้าให้เจ้าเลยเด้อล่ะเด้อ
เออเออ
ลูกเจ้าไปอยู่น้ำข่อยถ้าบ่เฮ็ดเวียกข่อยบ่เอาเด้อ
อืม อ้าวทุกคนก็ใครก็อยากเอาได้
ข่อยสิข่อย ข่อยส่งกลับได้
อืม แมนขี้ข้านบ่เอา
ถ้าเจ้าบ่ ถ้าเจ้าสิให้ลูกเจ้าอยู่น้ำข่อยแหละมึงบ่ต้องใส่ร้านเด้อมึงบ่ต้องให้หยังเลย
อืม นะ บ่ บ่ได้ให้ใช้ว่าต้องใช้จึงฮู้
ข่อยสิส่งกลับ
อืม
อืม
จักเป็นคน
อันนี้เว้าเลย
แล้วฮู้จักลำบาก
อ่ามันจังอันรู้จักเฮ็ดรู้จัก
เออไป
ก็แม่นแหละ
หาไปอยู่ไสก็
อยู่น้ำไผเลยจึง เขาหัก
อืม
เฮ็ด
เขาแพงพี่น้องการทดสอบของให้หลาน
เออ
ต้องให้ฮู้จักความการเฮ็ดเวียก
อืม อืม
แบบนั้นแบบนี้
ลูกหลานน่ะต้องให้รู้เวียกรู้งานบ่แม่นสิให้ไปนอนบ่มีไผดอกอัน
ทุก ว่าเพื่อนว่าลูกหลานไปอยู่นำแหละบ่ใช่บ่หยังหือ
เลี้ยง
เป็น
เป็นไป
ลูกเลี้ยงหลานให้
ไปบ่ได้ทุกคน
บ่ได้
นั่งให้นอนอยู่นะ
ต้องใช้อยากใส่ลูกหลานจึงอยากให้มาอยู่
เพราะว่า ใช้ญ้อนหยัง ญ้อนอยากให้ลูกหลานเป็น
เออ
อืมให้เป็น
เออแนวแนวได้ที่ซอยเช้าได้ก็คือ
เพราะว่าถ้าเราชวนตลอดแล้วลูกหลานบ่เป็นเดะ
อืมมันบ่จักเฮ็ดเวียกแล้ว
ให้น้องคิงเฮ็ด
เออ
บ่เป็น
ว่าให้อยู่น้ำนางอ้นน่ะดีแล้วอ่ะนางอ้นชุมเจ้าก็เบิ่งแน่นางก็มีลูกสองคน
อืม <laughs>
อืม
เออ
เออ
น้องอ้นกับภาระหลายเด้อพี่น้องอืม
ภาระข่อยกับภาระคือกันแต่ว่านางคิงเราใหญ่แล้ว
เออ เพราะว่าต้องเอาเออนั่นแหละต้องมาเอาส่วนน้องมนต์พี่น้องไว้บ่ต้องเข้าใจหยังหลาย
ข่อยไปมีลูกผู้เดียว อืม
ไปทางใดก็เครือญาติคือเก่าลูกหลาน
ไม่ต้องมาเป็นทาสของผัวเมียนั่นแหละสบายเกินว่าสัน
อืม มาบ่ให้ใช้ได้คำว่าเป็นทาสนะพี่น้องผิดได้พี่น้อง
มาอยู่นำแม่มอนเนี่ยก็แม่มอนใส่คือเก่าอยู่ในไสก็ใส่ลูกหลานน่ะไผบ่ใส่ลูกใส่หลานใส่เบิด
เออมันบ่ถูกเด้อ สิเป็นลูกหรือว่าสิเป็นหลานถ้ามาอยู่นำก็คือได้ใช้
เนาะ หรือสิอยู่นำนางอ้นหรือสิอยู่นำแม่มอนก็ก็ใส่คือเก่าอยู่นำมนก็ใส่คือเก่าลูก
อืม อืม สิเป็นคนอื่นมา
ขอ
หลาน
อยู่นี่แห้งไส้พี่น้องเอ้ย
ขอเว้าในอยเถอะบ่แม่นหยังดอกซุมเจ้ามันเป็นอิหยังซุมเจ้ามันคับแคบหัวใจอีหยังของซุมเจ้า ซุมเจ้าจังสิมายากกับครอบครัวหมู่ข่อย
ซุมเจ้า ซุมเจ้าเพิ่นแพงหลานบ่แพงลูกบ่บ่ได้ใช้บ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหั่นนะ
เออ สงสัยเอาไปนั่งกินนอนกินมั้งครอบครัวหมู่เจ้าอะ
มันเป็นไปบ่ได้ข่อยเริ่มใช้เงินเก่ง
เงินน่ะสาวให้พันหนึ่งนี่สองมือเท่านั้นนางใส่ข่อยบ่เว้า
แน่ ตามไปได้เมื่อวานนี่หั่น
อืม
สาวมนเจ้าหันสิให้ได้ก็อย่าเด้อลูกสิได้ได้
อืม
เจ้าหันอยากได้หยังเช้าก็ซื้อให้เบิดอืม
ให้เงินตลอดไปอยู่นำนางอยู่นำน้าสาวน่ะสาว
คือบ่มาพ่อ
เจ้าอยากได้
มนน่ะ
แม่พี่น้อง
หยังเช้าก็ซื้อให้เจ้าเบิดให้เจ้าอดทนอยู่นำสาวมน
มาหน้ากินหยังนางคิงก็ได้กินหน้าหน้าได้หยังนางคิงก็ได้
อะไรจะได้ดี นั่นแหละ
ให้เงินล้านตลอดเทื่อละสามร้อยสี่ร้อยที่แม่มอนไปเนี่ยก็ได้นะ
มาอยู่นั่นแหละ ที่อยู่น้ำไผก็ได้ถึกด่าคือเก่าแหละถึงว่าแม่นไอ้
ให้ตลอด
อืมให้ตลอด
น้องกะไปอยู่นำคนอื่นกับพี่น้อง
อืม
ทุกคนก็ต้องได้ใช้นะปะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ก็เข้าใจเด้อ
อืม แม่น
ว่าพูดนาง
เออ ให้
อ้าว
คิงนี่ซุมเจ้าอย่ามาบังคับ
เข้าใจสิบ่น่าเว้า
อย่ามาเบียดเบียนสร้างข่อยเลยอย่ามาเบียดเบียนบายบายพอสำนี่เนาะ
อืม เออบายพี่น้องเออ
อืม